สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่างเป้อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ช่างเป้มีเครื่อง macbook Air นะครับ เป็น ตัวเล็กนะครับ เป็นตัว 11 นิ้วนะครับผม <coughs> เป็นโมเดล A1465 นะครับ 1465 นะฮะ เป็นเครื่องตัวเล็กเนาะ เครื่องนี้มาในอาการ เครื่องเนี่ยเปิดติดใช้งานได้เลยนะครับ แต่ว่าลูกค้าเนี่ยต้องการที่จะอัปเกรดแรม นะฮะ ต้องการที่จะ อัปเกรดแรมจาก 4 เนี่ยไปเป็น 8 นะครับ เพื่อที่ จะเพิ่มประสิทธิภาพต่อการใช้งานนะครับ พวกเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็พวกโปรแกรมต่างๆนะครับ ที่ Request ตัวแรมค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วแรมตัวเครื่องเนี่ยไม่พอนะฮะ วิธีเช็คแรมนะครับ เราเข้ามาที่ about this Mac นะครับตรงนี้ ถ้าดูในหน้า property ตรงนี้นะครับ ก็จะมี รายละเอียดต่างๆนะครับ พวกชื่อรุ่นเครื่องนะครับ รุ่นปี นะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวmemory ตรงนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ตรงนี้จะเป็นแค่4 กิกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ทำการอัปเกรดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะขึ้นมาที่8 กิกนะครับ บัตร 1,600 นะครับ เป็นDDR3 นะฮะ ก็เลยจะมาแชร์ให้ฟังนะครับว่าขั้นตอนในการ อัปเกรดแรมนะครับ อัปเกรดยังไงนะครับ แล้วก็ ขั้นตอนในการ config ค่านะครับ config ค่ายังไงนะฮะ เดี๋ยวเราไปดู ตัวเมนบอร์ดกันก่อนนะฮะ ตัวเมนบอร์ดของรุ่นนี้นะครับ นี่เลย ตัวเมนบอร์ดก็ นี้นะครับ เป็นชื่อตัวเมนบอร์ดเดี๋ยวจะเป็น 820 นะครับ ขีด 3435B นะฮะ ก็จะมีส่วนประกอบต่างๆนะครับผม อันนี้จะเป็นตัวเมนบอร์ดทั้งหมดเลยนะครับ จะรวมอุปกรณ์ทุกอย่างไว้ในนี้หมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ U0500 นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว CPU เนาะ เป็น ตัวประมวลผล ให้กับตัวเครื่องนะครับ โอเค เดี๋ยวเราพลิกไปดูด้านหลังนะครับ หลังเมนบอร์ดนะครับ ก็จะเป็น แบบนี้นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย ตัวแรมที่เราจะทำการเปลี่ยนเนี่ย ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลยที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะฮะ อยู่ทางด้านนี้มีทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ไล่ตั้งแต่ U 2003 นะครับ 2004 2005 2006 นะครับ มีทั้งหมด 4 ตัวตรงนี้นะฮะ ถ้าเราดูก็จะเป็นชุดไฟ PP1 V2 S3 นะครับ ตรงนี้จะเป็นชุดไฟหลักนะครับ หรือชุดไฟแรมนะครับ นี่จะใช้ ชุดนี้นะครับ ในการแรมร้องนะครับ ก็ลองมาเช็ค ตัว ชุดนี้ดูก็ได้นะครับ ว่าแรมตัวไหนเสียนะครับ แต่ในกรณีนี้นะครับ เราจะทำการเปลี่ยนเนาะ เราก็ต้องทำการยกแรมทั้งหมดออกนะครับนี่ยกตั้งแต่ 2003 นะครับ จนถึง U 2006 นะฮะ พอเรายกออกมาได้แล้วเนี่ย มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะฮะ พอเรายกออกมาได้เนี่ย เราจะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะ มีทั้งหมด 4 เม็ดด้วยกันนะครับ เนี่ย ด้านบนก็จะเป็นตัว พลาสติกเคลือบมานะครับ แล้วก็ ด้านใต้เนี่ยจะมีเม็ดตะกั่ว นะฮะ หลายๆเม็ดตรงนี้นะครับเนี่ยก็จะเป็นด้านบนนะครับ อันนี้จะเป็นด้านใต้ตัวเม็ดแรมนะครับ เราก็ต้องทำการ reball แรม ใหม่นะครับ ใส่กลับเข้าไปนะฮะหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ อันนี้เป็นแรมเดิมนะครับ ตัวแรม4 กิกของเดิมของภายในตัวเครื่องนะฮะ ทีนี้มาพูดกันในถึงเรื่องการ config นะครับ พอเรายกพวกนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการ ใส่แรมตัวใหม่ไปนะครับ แรมยี่ห้อเดิมนะครับ จะเป็นตัวยี่ห้อ Hynix นะครับ4 กิก แต่ว่าผมจะทำการเปลี่ยน ตัวแรมเนี่ยไปเป็น8 กิก ยี่ห้อ Samsung นะครับ8 กิกยี่ห้อ Samsung เนาะ ผมก็จะมาใส่นะครับ มาวางกลับไว้ที่เดิม นะครับ แต่ว่าวางกลับไปแล้วเนี่ย เครื่องก็ยัง เปิดไม่ติดนะครับ ก็จะมีอาการแรมร้องบ้าง เพราะว่า เราต้องทำการ config ตัวค่าแรมด้วยนะครับ เหมือนเป็นการจัดระบบ การเดินของลายไฟนะครับ ก็วิธีการ config นะครับของแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับของตัวแรมเนี่ยแล้วก็ แต่ละขนาดของตัวแรมเนี่ยจะแตกต่างกันไปนะครับ แต่ว่าจุดที่เหมือนกันนะครับก็จะอยู่ ตรง นี้นะครับอันนี้เป็นการ config ค่า R นะครับ R ที่ต้อง config เนี่ยจะมีทั้งหมด 8 ตัวด้วยกันนะครับแต่ว่าจะมีตัว R ใส่แค่ 4 ตัวเท่านั้นนะฮะ เป็นการสลับตัว R กันนั่นเอง เดี๋ยวผมไล่จากตรงนี้ก่อนนะครับ R 2053นะครับ แล้วก็จะมี R 2052นะครับ มี R 2051แล้วก็ 2050นะครับ ตัวที่ขึ้นต้นด้วย 20เนี่ยจะมีทั้งหมด 4 ตัวนะฮะ นี่ ส่วนตัวที่ขึ้นต้นด้วย 16 นะครับอันนี้ได้ 4 ตัวแล้วนะฮะอีก 4 ตัวจะอยู่ทางด้านขวามือทางด้านนี้นะฮะก็จะเป็น R 1631 R 1635 1636แล้วก็ 1611นะฮะ ก็จะมีทั้งหมด 8 ตัวด้วยกันนะครับตัวที่เราจะต้องทำการ config ค่า ทีนี้ แรมของเดิมนะครับจะเป็นยี่ห้อ Hynix 4 GB นะครับ เขาก็จะใส่ตัว R เนี่ยทั้งหมด 4 ตัวนะฮะก็คือใส่ตัว R 2050 2052 2051 นะครับแล้วก็ใส่ R 2053 มา ฝั่งนี้ 4 ตัวนะครับจะไม่ได้ใส่อะไรมาเลยนะครับไม่มีตัว R มาเลย ทีนี้พอผมทำการใส่ตัวแรม8 กิก ยี่ห้อ Samsung เข้าไปแล้วเนี่ยการ config ค่าจะต้องเปลี่ยนนะฮะ ผมก็จะทำการ โยกตัว R นะครับ จุดที่ผมทำการโยกตัว R ไปเนี่ยก็จะเป็น R 2052นะครับ ย้าย R 2052เนี่ยมาใส่ R 1635นะครับ แล้วก็ย้าย R 2051นะครับ มาใส่ R 1636นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีทั้งหมด2ตัวนะครับแล้วก็ฝั่งด้านซ้ายเนี่ยจะมีตัว R 2050นะครับแล้วก็ R 2053ที่ยังใส่ไว้อยู่นะฮะ การ config ค่าก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแรมรุ่นอื่นนะครับก็ config เนี่ยจะเปลี่ยนแตกต่างกันไปนะฮะ หลังจากที่เราวางแรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว config เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาลองเปิดเครื่อง test ดูนะครับว่าเครื่องเนี่ย เปิดติดแล้วหรือยังนะครับ พอเปิดติดแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาเช็ค ในส่วนของตัว Memory อีกนะครับ ว่าตัวแรมเนี่ย เห็น8กิกแล้วหรือยังนะครับ อย่างนี้นะครับเขาก็จะแบ่งเป็นทีละ2เม็ดนะครับ2เม็ดก็คือ มันมี4ตัวใช่ไหมฮะเขาก็จะแบ่งเป็นคู่นะครับ คู่หนึ่งก็จะเป็น4กิกนะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็จะเป็นอีก4กิกรวมกันเป็น8กิกนั่นเองนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมสำหรับ การ เปลี่ยนตัว แรม MacBook 11 นิ้วนะครับ แล้วก็ การ config ค่านะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่อยากต้องการที่จะอัปเกรดแรมนะครับ สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ สามารถ MacBook เนี่ยอัพได้สูงสุดถึง 16 กิกนะครับ แล้วก็ ตัว iMac เนี่ยสามารถอัพได้ทั้งหมด 32 กิกด้วยกันนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่ต้องการที่จะอัปเกรดสามารถทักสอบถามได้เลยนะครับ ทางร้าน ของ Smile IT เนี่ยจะมีทั้งหมด 6 สาขานะครับ สามารถเข้าไปดู บนหน้าเมกะ ไปดูบนหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ แล้วก็ สามารถทักสอบถามทาง Facebook Fanpage ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ช่างเป้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ